ฮวงจุ้ยจุดสำคัญที่สุดของเรื่องการเงิน จุดไหนน่ากลัวที่สุด วันนี้เราอาจารย์แขกมันตสยาม จะมาแนะนำจุดที่สำคัญที่สุดของการเงินในบ้าน พลังงานทุกอย่างตามหลักวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซาน จุดที่สำคัญที่สุดคือกึ่งกลางบ้าน หากกลางบ้านคุณไฟดับ หากกลางบ้านคุณพลังชี่ไม่เคลื่อนไหว คือมีการกองของวางของละเกะละกะทำให้เดินยากทำให้ไม่เคลื่อนไหวทำให้ลมไม่โฟเนี่ยบอกเลยมี10 ล้านหมด10 ล้าน มี100 ล้านก็หมด100 ล้าน ไปตรวจสอบและทำการแก้ไข หากกลางบ้านคุณไฟสว่างสะอาดอยู่ตลอดเวลาชีวิตที่ผ่านมาเป็นยังไงไม่รู้ แต่นับจากนี้เงินดีแน่นอน เชื่อเราอาจารย์แขกมันตสยามที่คุณหาที่ไหนไม่ได้ในโลกแน่นอน